โอ้เยอเคเรสบอกว่าห่วยจัดเลยนะครับอัดทีมชาติสวีเดนของตัวเองครับมีปัญหาเรื่องของทัศนคตินะครับ กองหน้าตัวเก่งอย่างวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนเนาะยอมรับว่าทีมมีปัญหาเรื่องทัศนคติหลังทำผลงานย่ำแย่ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกที่ผ่านมา แม้มีสามสตาร์ดังอย่างโยเคเรสอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็แอนโทนีเอลังกาครับเป็นหลักเลยในแดนหน้าแต่สวีเดนครับกลับพ่ายแพ้คาบ้านต่อโครโมโซศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมล่าสุดนะครับจนกุนซือโดนไล่ออกนะครับ ผลงานที่ไม่อาจจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกทำให้ทางด้านของโทมัสสันกุนซือของสวีเดนตอนแรกนะโดนเด้งออกจากตำแหน่งเรียบร้อย แถมยังกลายเป็นผู้จัดการทีมชาวสวีเดนคนแรกที่โดนแจกซองขาวอีกต่างหากนะครับ โยโกเรสนะครับก็หัวเสียหน่อยก็บอกว่า เราไม่มีความต้องการเอาชนะเกมมากขนาดนั้นผมคิดว่ามันชัดเจนนะ คุณอาจจะเห็นได้จากภาษากายของเราที่เราไม่ได้อยากเอาชนะขนาดนั้นเลยดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเจอกับคู่แข่งทีมไหนก็ยากหมดนั่นแหละเราจะไม่ทุ่มเทเต็มที่เราจะไม่มีสมาธิอย่างเต็มที่ในเรื่องเกมรับและการผ่านบอลมันเป็นเรื่องของทัศนคติล้วนๆเราโชคร้ายในเกมกับสโลวีเนียและสวิตเซอร์แลนด์แต่กับโครโมโซทั้งสองนัดเราไม่สมควรได้อะไรทั้งนั้นแน่นอนว่ามันคือเกมที่อัปยศนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโทษเพื่อร่วมทีมเลยนะครับรวมถึงตัวเองด้วยแหละมั้งนะสำหรับทางด้านของโยเกรสยอมรับว่าทีมตัวเองเนี่ยมีปัญหาทัศนคติไม่ดีไม่ผ่าน เกมสุดอัปยศห่วยจัดเลยนะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของเขาเองนะฮะ โอ้มีการเปิดเผยว่าพี่เสือใต้ไบเยิร์นไม่พร้อมจ่ายอูปาเมกาโน่ยี่สิบล้านยูโรต่อปีสำหรับค่าจ้างในสัญญาใหม่นะครับ รายงานข่าวจากบิลครับสื่อเยอรมันก็รายงานบอกว่าไบเยิร์นมิวนิกครับ เผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญว่าเรื่องอนาคตของไดโยอุปาเมกาโน่กองหลังน้ำหอมเนี่ยจะหมดสัญญาละเอายังไงดีนะครับ เสือใต้ไบเยิร์นพยายามเจรจาขยายสัญญากับนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้อย่างไรก็ตามครับพวกเขาไม่มีแผนการยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยระดับยี่สิบล้านยูโรต่อปีให้ที่หลายสโมสรรวมถึงมาดริดเนี่ยโอ้โหตอนนี้จ้องตาเป็นมันละพร้อมจ่ายนะหากได้นักเตะแบบไม่มีค่าตัวมาดริดก็พร้อมจ่ายยี่สิบล้านยูโรต่อปีให้กับทางอูปาเมกาโน่ แบบนี้เขาควรจะไปหรือเปล่า แม้ยังไม่มีสาเหตุเขาเรียกว่าอะไรแม้ยังไม่สามารถหาจุดตกลงเรื่องค่าเหนื่อยกันได้นะครับแต่ไบเยิร์นก็ยังมองบวกอย่างระมัดระวังถึงการต่อสัญญาในครั้งนี้กับไดโยอูปาเมกาโน่นะครับ ทางด้านของไบเยิร์นเนี่ยตกเป็นข่าวว่ากำลังชั่งน้ำหนักระหว่างเงินที่อูปาเมกาโน่เรียกร้องกับการหาเงินซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาทดแทนนะครับ จะปล่อยอูปาเมกาโน่ออกไปหรือว่าจะ อืมเก็บไว้นะครับอันนี้ก็ต้องยอมดูนะฮะว่าอันไหนมันสมเหตุสมผลมากกว่า ไม่ว่าการตัดสินใจจะออกมายังไงครับย่อมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อแผนการในระยะยาวของทางไบเยิร์นแล้วก็ทางอูปาเมกาโน่ด้วยนะครับก็ตัวนักเตะเองก็แผนการระยะยาวด้วยการจะย้ายออกไปก็ต้องคิดให้ดีเหมือนกันนะครับ โอ้มาดูเทรนต์อาโนกันหน่อยครับห่างหายไปเลยนะหลังจากได้รับบาดเจ็บนะครับ เทรนต์อาโนนะครับฟื้นตัวไวอาจจะ comeback ทันเอลกลาซิโกที่เจอกับทางบาร์เซโลนาก็ได้ รายงานข่าวล่าสุดจากอาร์สครับสื่อของสเปนเนาะเปิดเผยว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนครับแบ็คขวาของมาดริดเนี่ยฟื้นฟูร่างกายได้เร็วก่อนกำหนดนะครับและอาจจะกลับมาลงสนามในเกมพบกับบาร์เซโลนาในศึกเอลกลาซิโกปลายเดือนนี้นะครับน่าลุ้นนะ แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษอย่างเทรนต์อาโนมีปัญหาเจ็บแฮมสตริงเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับนัดพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์ศึกแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสโดยคาดหมายว่าจะต้องพักราวๆ หกถึงแปด สัปดาห์ อย่างไรก็ดีครับเชื่อกันว่าการฟื้นฟูร่างกายของเทรนต์อาโนเป็นไปด้วยดีและเร็วกว่ากำหนดด้วยนะที่คาดเอาไว้โดยเชื่อว่าเขาจะคืนสนามได้หลังพักไปห้าสัปดาห์เท่านั้นนะครับ เทรนต์อาโนนะครับลงซ้อมอย่างหนักในยิมทุกวันและเดินทางตามรอยการเร่งความฟิตแบบเดียวกับจูดเบลลิงแฮมก่อนที่ การฟื้นตัวการบาดเจ็บของเขาเนี่ยมันเร็วกว่ากำหนดหนึ่งเดือนเลยนะครับ เป้าหมายการ comeback ของเทรนต์อาโนน่าจะเป็นเกมเอลกลาซิโกที่ซานติโกเบร์นาเบววันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้ แต่น่าจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะแดเนียล คาร์บาคาลน่าจะรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้นะครับ แน่นอนว่าหากเทรนต์ไม่มีอาการทรุดเนี่ยก็น่าจะฟิตสมบูรณ์พร้อมสำหรับเกมไปเยือนลิเวอร์พูลในศึกแชมเปี้ยนลีกในวันที่สี่พฤศจิกายนเดือนหน้านี้นะครับ รอดูนะครับน่าสนใจมากๆนะฮะ สัญญาอีกยาวนะครับคริสตัลพาเลซไม่กังวลเรื่องอดัมวอร์ตันเนื้อหอมที่หลายทีมกำลังมารุมมาตุ้มอยู่นะครับ สื่อชั้นนำของอังกฤษอย่าง Sky Sports เนาะรายงานบอกว่าคริสตัลพาเลซยังคงรู้สึกสบายใจดีนะครับกับอนาคตของอดัมวอร์ตันกองกลางเนื้อหอมที่ตกเป็นข่าวกับสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเลยนะครับ แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาสัญญาใหม่กับทางดาวเตะทีมชาติอังกฤษอย่างอดัมวอร์ตันนะครับแต่พาเลซกำลังวางแผนสำหรับอนาคตให้นักเตะรายนี้เป็นกำลังสำคัญของทีมอดัมวอร์ตันเนี่ยเซ็นสัญญายาวห้าปีนะครับตอนที่ย้ายมาจาก Blackburn Rovers เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ห้าปีครึ่งเลยนั่นหมายความว่าเขายังเหลือสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ The Eagle อย่างคริสตัลพาเลซครับก็ไม่ได้เร่งร้อนผลักดันการมอบสัญญาใหม่พร้อมกับค่าฉีกสัญญาเพื่อการท่ายักษ์ใหญ่ของยุโรปที่จับตามองพัฒนาการของอดัมวอร์ตันอย่างใกล้ชิดนะครับ ในเวลาเดียวกันเนี่ยอดัมวอร์ตันก็ไม่ได้ต้องการปรับปรุงสัญญาของตัวเองแม้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจและไม่ได้คิดถึงเรื่องการย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวนี้ด้วยนะครับกำลังโฟกัสอยู่กับทาง คริสตัลพาเลซนะครับมีความสุขดีนะไม่ได้เร่งร้อนเรื่องของการย้ายทงย้ายทีมณเวลานี้ นะครับก็รอดูแล้วกันเนาะก็ตอนนี้โอ้โหเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรทั่วยุโรปเลยเพราะว่าผลงานดีมากๆโคตรจะนิ่งนะครับ